ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเรื่องอารยธรรมจีนค่ะ อารยธรรมจีนนะคะเกิดขึ้นที่บริเวณแม่น้ำฮวงโหหรือแม่น้ำเหลืองที่เรารู้จักกันนะคะ แล้วก็มีการค้นพบนะคะ มนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งการค้นพบนั้นก็จะมีมนุษย์อยู่ประมาณ 3 อย่างนะคะ นั่นคือมนุษย์หยวนโม่ มนุษย์หลั่นเทียน และก็มนุษย์ปักกิ่งนั่นเองนะคะ ตามรูปภาพเลย ต่อไปค่ะ ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ เราจะมีการค้นพบเครื่องปั้นดินเผา ซึ่งก็จะมี 2 อย่าง อันได้แก่เครื่องปั้นดินเผาลายเขียนสีรูปเลขาคณิต ซึ่งเราจะเรียกว่าวัฒนธรรมหลงชาน อันนี้จะเกิดขึ้นบริเวณลุ่มแม่น้ำฮวงโห นะคะ ส่วนอีกหนึ่งวัฒนธรรมคือวัฒนธรรมหยางเชา วัฒนธรรมหยางเชาเนี่ยเป็นสังเกตง่ายๆ คือเป็นเครื่องปั้นดินเผาสามขานะคะ เนื้อละเอียดขัดมันเงา อันนี้จะเกิดขึ้นบริเวณลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียง แล้วในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ก็มีความเชื่อว่ามีเกิดการ ปฐมราชวงศ์ของจีน ซึ่งราชวงศ์นั้นก็คือราชวงศ์เซี่ย โดยมีจักรพรรดิสุนนะคะ ซึ่งแก้ปัญหาน้ำท่วมได้สำเร็จ แต่เราไม่มีหลักฐานนะคะ ไม่มีสิ่งที่ระบุได้ว่าที่ตั้งของราชวงศ์เซี่ยอยู่ที่ไหน ซึ่ง คำว่าก่อนประวัติศาสตร์มันยังไม่ได้เกิด ตัวอักษรหรือการบันทึกเรื่องราวเกิดขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะเป็นยุคสมัยประวัติศาสตร์ แน่นอนว่าคำว่าประวัติศาสตร์ มันจะเป็นการที่มี บันทึกตัวอักษรเกิดขึ้น เรามาดู 10 ราชวงศ์ของจีนกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง 1. ราชวงศ์ชางนี่เป็นราชวงศ์แรกของจีนนะคะ นักเรียนต้องจำว่าราชวงศ์แรกของจีนมีอะไรบ้างก็คือ 1. ชางนะคะ กษัตริย์ครองทั้งสิ้นเนี่ย30 พระองค์ เป็นระยะเวลา 273 ปี มักถูกเรียกว่าราชวงศ์อินค่ะ โดยมีความเชื่อเรื่องการบูชาบรรพบุรุษ นะคะ และก็มีการพบอักษรบนกระดองเต่านะคะ แบบในภาพเลย ซึ่งเราไม่ได้เรียกว่ากระดองเต่า เราเรียกว่ากระดูกมังกร แล้วก็เอาไว้เสี่ยงทายทำนายโชคชะตานั่นเองค่ะ และก็มีกษัตริย์องค์สุดท้ายที่มีชื่อเสียงมากอันได้แก่พระเจ้าซางตี้ซิน เป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ชาง ซึ่งกษัตริย์คนนี้นะคะ เป็นผู้เผด็จการและพระองค์เนี่ยไม่ได้ใส่ใจการบริหารบ้านเมืองนัก สนใจแค่การดื่มสุราและการใช้ชีวิตเสเพล พระเจ้าซางตี้ซินเนี่ยรับสั่งให้สร้างสระน้ำ ด้วยเหล้า เป็นไงคะ แล้วก็แนะนำให้เนื้อเนี่ยกินกับแกล้มแขวนไว้บนต้นไม้ นะคะทำเหมือนป่าดงดิบอะค่ะทำเหมือนป่าที่อยู่ในป่า พอปกครองไปได้สักพักหนึ่งนะคะ ไม่ได้สนใจในบ้านเมืองเท่าที่ควรก็แคว้นโจวถือโอกาสเข้าโจมตีนั่นเอง และเขาก็เปรียบเสมือนว่าพระเจ้าซางตี้ซินเนี่ยบอกว่าสุราและเนื้อเป็นเหมือนชีวิตคน พอแคว้นโจวเข้ามาตีเนี่ยก็เลยตั้งเป็นราชวงศ์ใหม่ นั่นคือราชวงศ์โจว ราชวงศ์นี้มีจุดเด่นคือปกครองจีนยาวนานกว่า 900 ปี และมีความเชื่อเรื่องกษัตริย์เนี่ยหรือฮ่องเต้ที่เขาเรียกกันเนี่ยเป็นโอรสแห่งสวรรค์นะคะการปกครองของเขาเป็นระบบศักดินาและกำเนิดลัทธิขงจื๊อโดยผู้ชายที่ชื่อว่าขงจื๊อและกำเนิดลัทธิเต๋าโดยเล่าจื๊อนะคะเราไปดูการปกครองในราชวงศ์โจวค่ะการปกครองระบบศักดินานี้นะคะโดยอำนาจสูงสุดจะอยู่ที่กษัตริย์ นะคะและมอบอำนาจให้กับขุนนางขุนนางก็มีหน้าที่ไปเก็บสวยและเกณฑ์ทหารนั่นเองนะคะ กษัตริย์เนี่ยจะปกครองแต่ละเมืองหลวงเท่านั้นส่วนหัวเมืองต่างๆเราจะแบ่งให้ขุนนางปกครองนะคะ เรามาดูลัทธิความเชื่อที่เกิดขึ้นในราชวงศ์โจว1นะคะขงจื๊อ ขงจื๊อเนี่ยเน้นการศึกษา เน้นความมีเหตุผลความกตัญญูต่อบรรพบุรุษและเราจะเคยเห็นการสอบราชการซึ่งการสอบราชการนั้นจะเรียกว่าสอบจอหงวนนั่นเองนะคะอันนี้คือขงจื๊อต่อมาค่ะจะเป็นลัทธิเต๋าลัทธิเต๋าเนี่ยจะเน้นเข้าใจธรรมชาติยอมรับกฎของธรรมชาติต่อต้านสังคมที่มีกฎเกณฑ์นั่นเอง ต่อมาค่ะอีกอันหนึ่งคือลัทธิฟาเฉียหรือนิติธรรมนะคะ มีความเชื่อว่ามนุษย์นะมีความชั่วร้ายจึงต้องใช้กฎหมายที่รุนแรงและอำนาจรัฐต้องเด็ดขาดนะคะถึงจะปกครองบ้านเมืองให้สงบสุขได้ ต่อไปค่ะราชวงศ์ที่3ราชวงศ์นี้ทุกคนอาจจะเคยได้ยินคือราชวงศ์ฉินหรือจินกษัตริย์ในยุคนี้คือฉินซือหวงตี้หรือฉินซีฮ่องเต้ที่เราได้ยินกัน นะคะจะมี การใช้หลักนิติธรรมหรือฟาเฉียเนี่ยเข้ามาปกครองในแผ่นดินนี้รวมอำนาจจีนเข้าเป็นจีนแผ่นดินใหญ่เกิดระบบช่างตวงเกิดขึ้นและมีการสั่งสร้างกำแพงเมืองจีนมีการสร้างสุสานจินซีฮ่องเต้และการใช้อักษรจีนค่ะ ต่อมาค่ะราชวงศ์ที่4คือราชวงศ์ฮั่น ราชวงศ์ฮั่นนะคะ หลิงปังเป็นผู้สถาปนาซึ่งมีพระนามว่าฮั่นเกาจู่นะคะซึ่งนี่ก็เป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์ฮั่นนั่นเองในราชวงศ์นี้มีจุดเด่นคือมีการเกิดสามก๊ก ที่เราเคยได้เรียนเกิดขึ้นนะคะต่อมาค่ะเกิดการแตกแยกของแผ่นดินใหญ่นะคะและก็กำเนิดเส้นทางสายไหมโดยเป็นเส้นทางการค้าระหว่างจีนกับตะวันตกและในยุคนี้นะคะมีการฟื้นฟูขงจื๊อมาใช้ในการปกครองบ้านเมืองค่ะและก็มี บิดาประวัติศาสตร์ตะวันออกนะคะที่เขียนหนังสือว่าซือจี้ว่าด้วยประวัติศาสตร์โบราณของจีนที่มีชื่อว่าซือหม่าเซียนนั่นเองค่ะและก็ในยุคนี้นะคะมีการฟื้นฟูของจีนมาใช้แน่นอนค่ะจะมีการสอบราชการเกิดขึ้นมีการคัดเลือกบุคคลเข้าอยู่ในราชการของจีนนั่นคือการสอบจอหงวนนั่นเองค่ะ เส้นทางสายไหมนะคะเป็นเส้นทางที่อยู่ในต้นราชวงศ์ฮั่น พื้นที่เอเชียกลางเป็นโลกที่ชาวจีนไม่เคยรู้จักค่ะ การที่ฮั่นหวูตี้ ทำให้รู้ว่ามีอาณาจักรต่างๆเจริญรุ่งเรืองนั้น ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญแต่อย่างใดนะคะ แต่เป็นการทุ่มเงินทองและกองทัพเพื่อเปิดเส้นทางสู่เอเชียกลาง ซึ่งเส้นทางจากเมืองฉางอานผ่านที่ราบสูงปามี และที่ราบสูงอิหร่านจนถึงเมืองแอนติออกนะคะ เป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อโลกตะวันตก และโลกตะวันออกนะคะ ผ้าไหมของจีน ถูกผ่านเส้นทางการค้านี้นะคะ แถบ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนจึงเรียกว่าเส้นทางสายไหมนั่นเอง เพราะฉะนั้น เส้นทางสายไหมเป็นเส้นทางการค้านะคะ ต่อไปค่ะราชวงศ์สั้นที่สุดคือราชวงศ์ที่ 5 ราชวงศ์สุยนะคะ เป็นการปกครองจีนในระยะเวลาสั้นๆ นำโดยกษัตริย์สุยเหวินตี้นะคะ มีคลองขนาดใหญ่ที่เชื่อมระหว่างทางเหนือกับทางใต้ สักพักหนึ่งก็มีการล่มสลายของ อาณาจักรราชวงศ์สุย และก็มีการโจมตีของโคกุรยอเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะราชวงศ์ถังนะคะ ราชวงศ์ถังเนี่ยพอพูดถึงถังเราจะนึกถึงยุคทองของศาสนา พอมียุคทองของศาสนาจะนึกถึงพระถังซัมจั๋ง ซึ่งพระถังซัมจั๋งเนี่ยมีอยู่จริงๆนะคะ พระถังซัมจั๋งเนี่ยเป็นพระภิกษุหยวนซาง นะคะ ไปอัญเชิญพระไตรปิฎกที่ชมพูทวีปนั่นเอง เกิดคัมภีร์ที่เก่าแก่ที่สุด หนังสือที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนั่นก็คือคัมภีร์วัชรสูตรค่ะ แล้วก็มีปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์ถังนั่นก็คือถังเกาจู่นั่นเองนะคะ แล้วก็มีมหาราชเกิดขึ้นที่เป็นยุครุ่งเรืองของราชวงศ์ถังเลย กษัตริย์องค์นั้นชื่อว่าถังไท่จงมหาราช และก็เกิดจักรพรรดินีองค์แรกของจีนที่ขึ้นเป็นกษัตริย์นะคะ เป็นจักรพรรดินีนั่นก็คืออูเจ๋อเทียน หรือคนที่เรารู้จักก็คือในนามบูเช็คเทียนที่จากสามัญชนขึ้นมาเป็นจักรพรรดินีได้ ต่อไปค่ะราชวงศ์ซ่ง ราชวงศ์ซ่งนี้เราสังเกตง่ายๆคือซ่งเราจะมีประเพณีรัดเท้าสตรี นะคะ แล้วก็มี การตีพิมพ์ การทำตัวพิมพ์ที่ทำจากดินเหนียวเผาทีละตัวและนำมาเรียงบนกระดาน และก็พิมพ์ลงบนตัวหนังสือนะคะ มีการใช้เข็มทิศค่ะ แล้วก็มีการใช้ดินปืนในการทำสงคราม เกิดธนบัตรชนิดแรกของโลกที่ชื่อว่า เจียวจือนะคะ เจียวจือ โดย ในราชวงศ์ซ่งนี้ใช้นโยบายรวมอำนาจไว้ที่ศูนย์กลาง ลดอำนาจของทหารเพื่อเพิ่มอำนาจของจักรพรรดิค่ะ ต่อไปค่ะ ราชวงศ์ที่ 8 ราชวงศ์หยวน เป็นชาวต่างชาติหรือชาวมองโกลเข้ามาปกครอง ฮ่องเต้องค์สำคัญคือกุ๊บไลข่านนะคะ ซึ่งในราชวงศ์นี้จะเป็นราชวงศ์ที่ติดต่อค้าขายกับไทย ซึ่งตรงกับสมัยสุโขทัย มีการประดิษฐ์อักษรที่ชื่อว่าปาซือป่า กำเนิดชาวอิตาลีคนหนึ่งที่เดินทางมาค้าขายที่จีนนะคะ และได้เป็นขุนนางถึง 17 ปีในยุคของกุ๊บไลข่านนะคะ แล้วก็บันทึกไว้ว่ามีการบันทึกค้าขายในจีน โดยผู้ชายคนนี้ชื่อว่ามาโคโปโล และในยุคนี้นะคะ ก็มีการแบ่งชนชั้น ชนชั้นแรกเป็นชาวมองโกลนะคะ เผ่ามองโกล ชนชั้นที่ 2 เป็นชาวต่างชาตินะคะ อิสลาม ยุโรปอะไรต่างๆ ชนชั้นที่ 3 เป็นชาวฮั่นนะคะ และชนชั้นที่ 4 เป็นชาวจีนในราชวงศ์ซ่ง เป็นชนชั้นต่ำนั่นเอง ราชวงศ์ที่ 9 ค่ะ ราชวงศ์หมิงค่ะ ในราชวงศ์นี้กษัตริย์องค์สำคัญเกิดจากสามัญชน ซึ่งมีชื่อว่าจูหยวนจางนะคะ เกิดกบฏผ้าแดงต่อต้านราชวงศ์หยวน คือราชวงศ์ที่ 8 เมื่อกี้ แล้วก็ตั้งตนเป็นกษัตริย์นะคะ แล้วก็มีชื่อของเขาก็คือจักรพรรดิหมิงไท่จูนะคะ ก่อสร้างพระราชวังต้องห้ามนะคะ แล้วก็มีมหาขันทีที่มีชื่อเสียงคือมหาขันทีเจิ้งเหอนะคะ เขานำกองทัพเรือออกเดินทางเพื่อเผยแพร่ความยิ่งใหญ่ของจีนนะคะ ก็ใช้เรือลำใหญ่ประมาณ 150 เมตรนะคะ น้ำหนัก 62 เอ้ย น้ำหนักเนี่ย 8,000 ตันนะคะ ความกว้าง 62 เมตรนะคะ แล้วก็พาคนเนี่ยออกไปเผยแพร่ความยิ่งใหญ่ของจีนนั่นเอง พระราชวังต้องห้ามนะคะ พระราชวังต้องห้ามคืออะไร คือเขตหวงห้ามไม่ให้บุคคลภายนอก หรือแม้กระทั่งข้าราชการชั้นสูง ยังต้องขออนุญาตเพื่อเข้ามาในราชวังนี้นะคะ และคนที่จะเข้าได้ก็มีจักรพรรดิ สนม กำนัล ขันที ข้าหลวงรับใช้ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยสามารถเข้าได้ แต่ห้ามออกจากพระราชวังเด็ดขาดนะคะ ราชวงศ์สุดท้ายค่ะ ราชวงศ์ชิง ปกครองโดยเผ่าแมนจูนะคะ ชาวจีนทุกคนต้องโกนผมเป็นทรงผมแมนจูนั่นเอง ในยุคนี้นะคะ เกิดสงครามฝิ่นเกิดขึ้นระหว่างจีนกับอังกฤษ ซึ่งสุดท้ายแล้วจีนก็แพ้ต่ออังกฤษ และทำสนธิสัญญานานกิง จนจีนเนี่ยต้องยกเกาะฮ่องกงให้อังกฤษเช่า จักรพรรดิองค์สุดท้ายค่ะ ก็คือจักรพรรดิปูยีเป็นฮ่องเต้องค์สุดท้ายที่เกิดการปฏิวัติเกิดขึ้นนะคะ มาดูสงครามฝิ่นก่อนค่ะ สงครามฝิ่นเนี่ยเป็นสงครามที่อังกฤษแอบเอาฝิ่นจากอินเดียมาขายในจีน ซึ่งเป็นสินค้าต้องห้าม ในสมัยราชวงศ์ชิงนะคะทำให้สุขภาพของจีนในสมัยนั้นน่ะทรุดโทรม แร่เงินของจีนถูกลักลอบออก ปริมาณเนี่ย ที่แร่เราขนออกเนี่ยมันมีปริมาณมากๆส่งผลต่อความรุนแรงต่อระบบเศรษฐกิจ ราชวงศ์ชิงจึงออกกฎควบคุมการค้าอย่างเข้มงวดนะคะ แล้วก็ เกิดสงครามฝิ่นเกิดขึ้นอย่างที่บอกคือสนธิสัญญานันกิงเนี่ยเป็นสนธิสัญญาที่จีนต้องยกเกาะฮ่องกงให้กับอังกฤษเช่า เปิดท่าเรือ 5 แห่งกวางโจวนะคะ เช่นกวางโจวเนี่ยเป็นเมืองท่าที่สำคัญเลย ยกเลิกระบบผูกขาดการค้า โดยจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามคือ 2,100 ดอลลาร์นั่นเอง ค่าเงินค่อนข้างเยอะนะคะ ต่อมาค่ะเป็นยุค สาธารณรัฐที่ เป็นการโค่นล้มราชวงศ์จิงหรือจักรพรรดิปูยี ซึ่งจักรพรรดินะคะ ที่โดนโค่นล้มคือจักรพรรดิปูยีเนี่ยโค่นล้มโดยซุนยัตเซน โดยมีการปฏิวัติชื่อว่าซินไห่ นะคะพรรคนั้นเรียกว่าพรรคก๊กมินตั๋ง ซึ่ง มีการเปลี่ยนแปลงจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นยุคสาธารณรัฐ โดยยึดหลักอุดมการณ์หรือลัทธิไตรราชไตรนี่แปลว่า3โดยหลักก็คือความเป็นธรรมหลักเอกราชและหลักอำนาจอธิปไตยนั่นเองนะคะ แล้วต่อมาค่ะในยุคต่อมาก็จะมีการเลือกตั้งมีการ ต่อเขาเรียกอะไรนะคะ นักการเมืองสองขั้วอำนาจก็คือเจียงไคเชกกับเหมาเจ๋อตุง นะคะมีการ ตั้งพรรคกันเกิดขึ้นแต่สุดท้ายแล้วนะคะ ผู้ที่ชนะก็คือเหมาเจ๋อตุงหนูจะเห็น เงินที่อยู่ในแบงก์ของเงินจีนก็จะเห็นรูปผู้ชายคนนี้ซึ่งเขาเป็นคอมมิวนิสต์ทำให้ จีนเนี่ยกลายเป็น คอมมิวนิสต์ทั้งหมดเลยซึ่งต้นแบบการปกครองมาจากโซเวียตส่วนเจียงไคเชกเนี่ยเขาก็ หนีไปไต้หวัน นั่นเองนะคะหนีไปไต้หวันแล้วก็ไปตั้งรกรากซึ่งระบอบการปกครองลัทธิการปกครองของเขาคือต่อต้านคอมมิวนิสต์นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะในยุคผู้นำในการที่ชื่อว่าเติ้งเสี่ยวผิงเป็นผู้นำในยุคปฏิรูปโดยใช้นโยบายเปิดประเทศ1ประเทศ2ระบบ1ประเทศคือจีนแผ่นดินใหญ่ส่วน2ระบบระบบที่2คือทุนนิยมซึ่งทุนนิยมเนี้ยเราจะใช้แค่3ที่เป็นเขตการปกครองพิเศษนั่นก็คือฮ่องกงไต้หวันมาเก๊า และเติ้งเสี่ยวผิงก็ประกาศใช้นโยบาย4ทันสมัยอันได้แก่เกษตรกรรมวิทยาศาสตร์ทหารและอุตสาหกรรมนั่นเองค่ะ ผู้นำจีนปัจจุบันคือสีจิ้นผิงคนนี้เป็นประธานาธิบดีคนปัจจุบันซึ่งดำรงตำแหน่งต่อไปอย่างไม่มีกำหนด นะคะส่วนเศรษฐกิจของจีนนั้นใหญ่